yeah นะมึงสวยอะ่ะรอเอาอันนียังไม่ตบเนียเชอรไ้บัตรดับเชิญไปหลังทีด้วยนะสวยจังเลยเขาถือป้าย <c oughs> คีรพิตรี <c oughs>